หนึ่ง สองหนึ่งถึงยี่สิบนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าหนึ่งสิบเก้าสองสิบเก้าสามสิบเก้าสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าเก้า สิบเก้ายี่สิบเอาแล้วนะ ตอนนี้ผมเป็นนะครับ เราเล่นซ่อนแอบเราเล่นซ่อนแอบกันตอนนี้ผมเป็นนะครับ เราจะมาหาเสน่ห์กับชิโอกันนะครับ อยู่ไหนเนาะ เออ อืม ฮันแน่ชิโอปุ้ง เจอแล้ว แต่เกิดแต่เกิด โป้ง <laughs> เจอแล้วนะครับโป้งนะครับนี่ นี่นะครับ เราไปหาองุ่นกันอยู่ไหนวะ องุ่นวิวิ เรามาหาองุ่นกันนะครับ ใหญ่ โป้งองุ่น แอบใต้ผ้าห่มโอเคครับ
ไอชอบเป็น